ข่าวในบีผมตลอดนักข่าวในบีผมตลอดคือ ไม่เออคือคือมันยังต้องใช้เวลา แล้วปรากฏว่าช่วยแก้ข่าวให้ด้วยนะ เขาผมไม่ได้ว่าสื่อมวลชนนะแต่ผมเขาไม่เข้าใจผมพูดอะไร ผมบอกว่าหกเดือนมันจะเริ่มเห็นผลนะ
หลาใส่ไหมไหม
แล้วถ้าอยู่ต่อไปแล้วมันไม่ได้เรื่องไม่อยู่แต่กลายเป็นก็ไปตีความว่าถ้าหกเดือนไม่ได้เรื่องจะลาออกโอ้โหมีแล้วว่าพวกโทรมา
บอกเลย บอกเลย
ก็คือประเด็นหกเดือนเนี่ยนะครับ คือผมไม่ได้ว่าสื่อมวลชนนะครับแต่ผมพูดติดต่อประโยคมันติดต่อกันก็เลยเกิดความเข้าใจผิดผมบอกว่าหกเดือนจะเริ่มเห็นผลนะครับจะเริ่มภาพมันจะชัดขึ้นแล้วก็ถ้า ทำงานอยู่จะระยะเวลาหนึ่งซึ่งไม่ไม่ทำงานไม่ได้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับผมคือผมพูดอย่างนั้นไม่ใช่ว่าหกเดือนจะลาออกถ้าไม่ได้เรื่องเพราะหกเดือนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มผลเพราะว่า งานของปราบปรามผู้มีอิทธิพลมันมีมาหลายครั้งแล้ว มันมันมีมาหลายหลายครั้งแล้วแล้วก็ มันก็เป็นไฟไหม้ฟางมาแล้วก็ไปวูบวาบไปนะครับแต่ผมไม่ต้องการทำงานอย่างนั้นคือก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรวบรวมข้อข้อมูลตรวจสอบนะครับแล้วก็ดูความเป็นธรรมใครที่เลิกไปแล้วที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ก็ยังมีอีกนะครับนี่พูดกันแบบนี่คิดความคิดตัวเองว่าคนไหนที่มันเลิกเลิกจริงๆก็โอเค ในเมื่อคุณเลิกเดี๋ยวจะให้โล่ แต่ให้โล่นี่ผิดไม่ได้แล้วนะปรับกว่าเดิมสองเท่าคือดีเราก็ตอบแทนนะครับให้ให้การถ้าเลวเราก็จัดการนะครับผมแต่ชี้แจงประเด็นหกเดือนหน่อยนะครับผมว่าไม่ไม่ใช่ว่าหลุดไปหรืออะไรไม่ได้คือผมพูดมันประโยคติดต่อกันนะครับสื่อมวลชนเขาไม่เข้าใจเขาก็เอาไปงั้นก็ก็ไม่ได้ว่าใครแต่ก็ขอแก้นิดนึงครับผมนะฮะถ้าเสร็จในสามเดือนได้จะอยากจะทำเลยแต่ปัญหาคือว่าระบบราชการเราไม่ใช่คนเดียวเรามีหลายฝ่ายนะครับก็ตอนนี้ก็ตั้งคณะกรรมการมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาพูดคุยกันวิธีการทำงานจะทำแบบไหนท่านนายกเศรษฐานะครับสั่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินท่านอนุทินก็สั่งผมมาท่านมีกรอบระยะเวลาอยู่แล้วนะครับผมท่านนายกเศรษฐานี่ตอนประชุมครม.บางเรื่องนี่ท่านสั่งสิบห้าวันสามสิบวันนะครับท่านท่านชัดเจนมากนะครับในฐานะที่ท่านมาจากนักธุรกิจซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับผมก็ว่าระบบราชการต้องเจอแบบนี้นะครับต้องเจอคนที่ที่ผ่านเอ่อเรียกว่า ซี อี โอ เป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆทำธุรกิจประสบความสำเร็จเขาก็มีวิธีการจัดการของเขานะครับผมครับทำความเข้าใจหน่อยนะครับเรื่องหกเดือนนะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับผมครับไม่ใช่แก้ตัวนะครับผมแต่ผมบอกหกเดือนไปแล้วมันจะเข้มข้นขึ้นนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ อ่าครับผม ฮะ ไม่ใช่หมายถึงอันนี้เป็นความหลักอาชญาวิทยา ในหลักหลักการของอาชญาวิทยาเนี่ยอาชญาวิทยาเนี่ยเขาถือว่ามันต้องมี ให้แล้วก็ปราบปรามแล้วก็ป้องกันมันมีหลายอย่างนะครับมันไม่ใช่มีอย่างเดียวนะครับเราจะเอาทุกทฤษฎีมาใช้เพื่อไม่ให้ปัญหาผู้มีอิทธิพลนั้นเกิดขึ้นกับเมืองไทยแล้วไม่จบไม่สิ้นนะครับผมครับ
ตอนนี้พี่ชาดาได้รวบรวมรายชื่อของผู้มีอิทธิพล
ตอนนี้ส่วนของของแต่ละส่วนเขาก็ทำมาของเขาครับแต่เราจะต้องมามาคุยกันอีกทีว่าจะแบบไหนอะไรยังไงครับผม
มีตรงไหนที่แบบหนักใจไหมคะว่าจะปราบปรามยาก
<laughs> ไม่หนักใจครับไม่มีอะไรหนักใจนะครับ ผมต่อสู้ชีวิตมาจากลูกกำพร้าทำเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวมาวันนี้ผมมีโอกาสทำให้บ้านให้เมืองผมไม่กลัวใครนะครับผมมีนายกเศรษฐามีท่านอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มอบอำนาจให้มาผมก็ทำอย่างเต็มที่ครับผมครับ อย่างที่ผมบอกว่าไม่มีใครใหญ่กว่าผมมีที่ใหญ่กว่าผมมีครับท่านนายกเศรษฐาครับตัวใหญ่กว่าผมนะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคผม <laughs> โดยเฉพาะท่านเศรษฐาท่านตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ